สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่การผ่าดวงชะตา ประจำเดือน มิถุนายน 2567 ครับสำหรับช่วงนี้เป็นของชาวลัคนาราศีตุลครับ ชาวตุลครับเดือนนี้มีดวงดาวโยกย้ายถึง5ดวงรวมถึงดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวพระศุกร์ สำคัญมากอีกทั้งมีดวงดาวที่โคจรมาเล็งดวงชะตาชาวราศีตุลด้วยครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันทีละช็อตช็อตช็อตเลยว่าเรื่องการงานการเงินความรักเรื่องภาพรวม สำคัญสำคัญของชาวตุลในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างเอาเริ่มตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงแรกเลยครับ2มิถุนายนครับดาวดวงแรกที่จะย้ายในเดือนมิถุนายนคือดาวพระอังคารพระอังคารโคจรพ้นจากเรือนอริ เข้ามาเล็งดวงชะตาเข้าเรือนปัตตนิแปลว่าคู่ครองความรักเล็งดวงชะตาชาวราศีตุลตรงนี้ เป็น จุดมุ่งหมายเป็น location ที่ดวงดาวย้ายแล้วส่งผลดีต่อชาวตุลแบบ เกือบ 100% ครับเพราะอะไรครับเพราะดาวอังคารนี้เป็นดาวการเงินของชาวตุล ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ นักโหราศาสตร์ทุกคนทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกต้องบอกว่าดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเป็นดาวการเงินของชาวตุลก่อนหน้านี้2เดือนกว่าๆดาวอังคารโคจรอยู่เรือนอริมาโดยตลอด2เดือนครึ่ง ดาวอังคารอยู่เรือนอริ ซึ่งไม่ได้ส่งผลดีไม่ได้ส่งผลบวก ต่อชาวลัคนาราศีตุลแต่อย่างไรเลยนะครับอีกทั้งดาวอังคารนี้เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแปลว่าคู่ครองคนรักความรัก ก็โคจรอยู่เรือนอริด้วยก็แปลว่าอะไรครับแปลว่า ปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองความรักแปลว่ามนุษยสัมพันธ์แปลว่า connection แปลว่าความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นของตุลเนี่ยก่อนหน้านี้ มันดีมันก็ไม่ได้ดี 100% ความรักดีมันก็ไม่ได้ดี 100% นะแต่เมื่อดาวอังคาร โคจรพ้นจากเรือน อริเข้าสู่เรือนปัตตนิแม้ดาวอังคารจะไม่ใช่เป็นดาวเจ้าเรือนความรักขอโทษทีนะครับดาวอังคารไม่ใช่เป็นดาว เจ้าเรือนความรักแต่เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะเดี๋ยวจะสับสนปัตตนิมันไม่ได้แปลว่าความรักอย่างเดียวมันแปลว่าความรักหุ้นส่วนคู่ครองการติดต่อสื่อสารด้วยนะครับเดี๋ยวคนที่ไม่รู้โหราศาสตร์จะมองว่าดาวดวงนี้คือความรัก 100% ไม่ใช่นะครับแต่มันเป็นหนึ่งในดาวความรักและดาวครอบครัวแล้วกัน โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้ มันส่งผลดีต่อเรื่องทั้งหมดทั้งมวลที่ชื่อว่าปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองอย่างที่บอกแปลว่าครอบครัวแปลว่าการติดต่อสื่อสารแปลว่า connection แปลว่าการเจรจานะดีหมดครับรวมถึงดาวอังคารเนี่ยมันจะทำให้ชาวตุลขยันขึ้นทำให้ชาวตุลเนี่ยมีพลังมากขึ้นมี passion มีแรงทะเยอทะยานมากยิ่งขึ้นต่อจากนี้นะครับเพราะนั้นดีเรื่องการเงินดีเรื่องหลายๆเรื่องนะการที่ดาวอังคารย้ายและข้อเสียมีไหมอาจารย์ซันมีครับ ดาวอังคารเป็นเทพเจ้าแห่งการต่อสู้แข่งขันและสงคราม ชาวตุล ต่อจากนี้อย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่ามีโทสะอย่าโมโหง่ายนะครับอย่าฉุนเฉียวง่ายอย่าเหวี่ยงง่ายนะ อย่าของขึ้นง่ายต้องควบคุมตัวเองหลัง2มิถุนายนจำคำผมไว้นะครับ อีกข้อหนึ่งดาวอังคารเล็งเนี่ยอย่าใจร้อนขับรถเร็วระวังอุบัติเหตุนะครับระวังเลือดตกยางออกผ่าตัดผ่าเจาะกรดไหลย้อนความดันอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังทั้งหมด ข้อดีข้อหนึ่งดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้หมายถึงความมั่นคง ความแข็งแกร่ง นะครับในดวงชะตา ถ้าช่วงนี้2มิถุนาเป็นต้นไปท่านมองถึงความมั่นคงมองถึงการปักหลักสร้างฐานในเรื่องฐานะการเงินการงานโดยเฉพาะเรื่องการเงินดีมากเป็นช่วงเวลาที่ถ้าท่านโฟกัสเงินท่านจะได้เงินเพราะดาวการเงินและดาว ความรักโคจรเป็นเกษตราธิบดีดาวครอบครัวดาวหุ้นส่วนดาว connection โอ้โหดาวอังคารที่สำคัญต่อชาวตุลมากนะเพราะนั้นนี่ดีมากๆที่1แล้ววันที่2มิถุนายนนะครับ คราวนี้ดาวดวงต่อไปที่จะย้ายหลัง2มิถุนายนก็มาวันที่10มิถุนายน10มิถุนายนนะครับ10มิถุนายน เดี๋ยวขอโทษนะครับกดเฉพาะกลุ่มปุ่มบนนะ ปุ่มบนอย่างเดียว10มิถุนายนนะครับ10มิถุนายนเนี่ยต้องบอกว่า ดาวพุธดาวแห่งการเจรจาสื่อสาร นะครับดาวแห่งการเจรจาสื่อสารและเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ จะโคจรพ้นจากเรือนมรณะ นะ เอกสารคำพูดการเจรจา ความสัมพันธ์ของท่านกับบุคคลอื่นที่มันไม่ดีมันมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นการสื่อสารมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นในทุกระดับชื่อเสียงความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนี่คือแปลว่าสุภะเมื่อดาวสุภะโคจรพ้นจากเรือนมรณะ นะครับและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนสุภะย่อมส่งผลดี เกี่ยวกับ connection ทั้งมวลเกี่ยวกับการพูดการเจรจาเพราะฉะนั้น ถ้าชาวลัคนาราศีตุลอยากจะเจรจาอยากจะต่อรองอยากจะพูดคุยอยากจะทำอะไรอยากจะสื่อสารอะไรเยอะๆนะครับรอหลัง10มิถุนายน มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ที่คนอื่นจะเข้าใจเรามากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับชาวตุลนะครับ ต่อมาวันที่14มิถุนายนดาวศุกร์ครับดาวประจำตัวของชาวตุลเห็นไหมดาวอังคารย้ายส่งผลดีดาวพุธย้ายส่งผลดีวันที่2มิถุนายนอังคารย้าย10มิถุนาพุธย้ายแล้วนะครับวันที่14มิถุนาดาวศุกร์ย้ายนี่ดาวประจำตัวของชาวตุลเลยพระศุกร์เทวาอันนี้ดีมากเลยเพราะดาวศุกร์พ้นจากเรือนมรณะแล้วนะครับช่วงปลายเดือนที่แล้วคือปลายเดือนพฤษภาคม ดาวศุกร์โคจรตกสู่เรือนมรณะเจ็บป่วยพลัดพรากมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ หรือมีปัญหาอะไรก็ว่าไปมรณะแปลว่าสูญเสียเจ็บป่วย สิ้นสุด หรือเรื่องไม่ดีทั้งหลายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แม้เป็นเกษตราธิบดีเรื่องดีก็ว่าเรื่องดีไปแต่ไม่อยู่เรือนมรณะดีที่สุด ศุกร์พ้นเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะนะครับมันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่มันหมายถึงอะไรที่ผิดพลาดก็ได้มีทางสะสางแก้ไข มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นและศุกร์กับพุธมาร่วมกันอีกครั้งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำในเรือนสุภะหมายถึงการชุบตัวการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นได้นะครับหลังวันที่14มิถุนายน อีกทั้งอันนี้ดาวสำคัญที่สุดที่เป็นทีเด็ดโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภการเงิน วันที่15มิถุนายนดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าความ อยากได้อยากมีโชคลาภเงินก้อนใหญ่สิ่งที่เราปรารถนาโคจรพ้นเรือนมรณะมาร่วมกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพลร่วมกับดาวพุธเป็นดาวคู่ประชาสัมพันธ์และอาทิตย์ศุกร์พุธรวมตัวกันเป็นกลุ่มเดอะสตาร์กลุ่มแห่งความสำเร็จในเรือนสุภะด้วยและอาทิตย์เสวยราชาโชคในเรือนสุภะ ตีโกนทำมุมตรีโกณลัคนาเป็นรัศมีดวงดาวที่ส่องแสงสว่างไสวถึงลัคนาราศีกุมและทำมุมโยกหน้าโยกหลังกับดาวคู่มิตรคือดาวอังคารศุกร์อังคารศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาดีถึงซึ่งกันและกันอีกต่างหากทำให้ดาวศุกร์เจิดจรัสนะครับ ดาวพุธนะครับกับอาทิตย์เข้า คู่กันนะครับเพราะฉะนั้นมันส่งพลังถึงกันและกันเนี่ยกลุ่มดาวหลายกลุ่มนะครับ ส่งผลอะไรสรุปเลยส่งผลเรื่องเงินทองโชคลาภกับชาวลัคนาราศีตุล ส่งผลเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับการพูดคุยการเจรจาเป็นผลสำเร็จทั้งเรื่องเงินทองเรื่องการงานนะครับ แต่ศัตรูยังมีศัตรูยังมีเพราะอะไรเพราะราหูอยู่เรือนอริร่วมกับมฤตยูทำมุมหอกคือชาวตุลเนี่ย มฤตยูกับราหูทำมุมหอกมุมหอกคืออยู่เรือนอริเรือนมรณะถ้าดาวร้ายอยู่เรือนอริเรือนมรณะมันจะทำมุมหอกทิ่มแทงจิตใจเหมือนชาวตุลเนี่ยมันมีอะไรค้างคาใจหรือมีอะไรทิ่มแทงจิตใจสภาวะจิตใจมีผล 50% ทำให้สภาวะจิตใจ มันห่อเหี่ยวบ้างมันไม่ดีบ้างมันติดค้างมันค้างคามันเก็บกดมันอะไรต่างๆตรงนี้เราต้องสะสางชำระล้างจิตใจเราให้แข็งแกร่งนะครับอีกทั้งดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยโคจรสู่เรือนมรณะแปลว่าศัตรูคู่แข่งหรือคนที่หวังไม่ดีคิดไม่ดีเนี่ยมี แต่จะทำอะไรชาวตุลไม่ได้ถ้าชาวตุลเป็นฝ่ายถูกต้องเป็นฝ่ายนิ่งพอ และไม่ตอบโต้ เขาเลวมาเราเลวกลับเขาหยาบคายมาเขาต่ำมาเราต่ำกลับอันนั้นพังทลายแน่ชาวตุลนะครับแต่ถ้าเขาเลวมาเราเอาเหตุและผลสู้เหมือนพระพุทธเจ้าสู้กับพญามารยังไงก็ชนะ ดวงของชาวตุลถ้าทำดีนะเป็นดวงไพรีพินาศ เพราะอริตกมรณะเข้าใจไหมครับดาวอริตกมรณะ แต่ดาวอรินั้นเป็นดาวพฤหัสเพราะฉะนั้น จะชนะได้จะเป็นดวงไพรีพินาศได้ตัวท่านต้องดีจริงนะครับแล้วถ้าท่านทำผิด นะครับท่านทำผิดท่านอาจจะโดนจับได้เพราะนั้นยอมรับซะจบเลยชาวตุล ถ้าผิดอะไรรีบแก้ไขเลยชาวตุลนะศัตรูทำอะไรไม่ได้ดวงไพรีพินาศและไม่ต้องกลัวเลยดาวพฤหัสตกมรณะตรงนี้นะครับถ้ารู้เคล็ดลับแบบที่ผมบอกนะ1 ปีเต็มที่ดาวพฤหัสตกมรณะไปย้อนดูคลิปดาวพฤหัสเอาละครับ นี่ก็คือเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเนี่ยระวังนิดนึง ดีไหมดีมีเสน่ห์มากเลยดาวอังคารเข้าเรือนปัตตนิตรงนี้โอ้โหแข็งแกร่งพลังเยอะด้วยนะครับแต่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนเงื่อนหึงแรงทั้งท่านทั้งคนรักบอกไว้แค่นี้นะส่วนดาวพระเกศสุดท้ายเนี่ยโคจรเข้าเรือนพันธุออกจากเรือนปุตตะเนี่ย จะมีโชคนะหลัง18มิถุนายนเป็นต้นไป2เดือนเนี่ยจะมีโชคเพราะตัวเลข บ้านรถที่ดินตัวเลขทะเบียนรถตัวเลขทะเบียนบ้านบ้านรถที่ดินขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านขอพรล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ขอขมากรรมคุณพ่อคุณแม่แล้วขอพรดีๆดีมากเลยนะครับ มีโชค เกี่ยวกับญาติพี่น้องที่ดินบ้านรถที่ดินอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางมากยิ่งขึ้นนะแต่เรื่องงานเมื่อพระเกศโคจรมาเล็งเรือนกัมมะเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ว่าเรื่องงานมันจะมีเรื่องท้าทายมากขึ้นเรื่องสนุกสนุกมากขึ้นเรื่องที่ไม่เคยเจอไม่เคยพบไม่เคยทำต่อจากนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอได้ทำมากยิ่งขึ้นนะครับแต่มันอาจจะมีความวุ่นวายนะครับความไม่แน่นอนเหมือนไม้หลักปักขี้เลนพระเกศเนี่ยเข้ามาในเรื่องของญาติมิตรพี่น้องเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินเรื่องงานเนี่ยพอดาวเกตเข้ามาข้อเสียนะคือความวุ่นวายและความไม่แน่นอน นะครับ ไม่มั่นคงอยู่บ้างนะเราก็ต้องนิ่งแล้วค่อยๆแก้ไขเท่านั้นเองนะครับแต่โชคลาภมี นะนี่ก็คือสำหรับตุลในเดือนมิถุนายน 2567 วิธีการทำบุญสำหรับชาวตุลนะดาวอังคารโคจรมาเล็งดวงชะตาแบบนี้ไปทำบุญบริจาคเลือดเลย2มิถุนายนเป็นต้นไปทำบุญบริจาคเลือดทำบุญไถ่ชีวิตปล่อยปลาทำบุญให้ผู้ป่วยมะเร็งนะครับทำบุญลงศพดีมากเดือนนี้ทำบุญเกี่ยวกับการช่วยชีวิตคนช่วยชีวิตสัตว์นะชาวตุลทำเสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐานพนมมือหลับตากรวดน้ำก็ได้ไม่กรวดก็ได้ตั้งนะโมสามจบข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรพูดเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรว่าไปเกิดลัคนาราศีตุลขออุทิศบุญกุศลทิพย์ที่ข้าพเจ้าได้กระทำดีแล้วทำอะไรว่าไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีและขอถวายบุญทิพย์นี้ให้กับคุณพระศรีรัตนตรัยให้กับคุณบิดามารดาให้กับคุณครูบาอาจารย์ทวยเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลจักรวาลสากลพิภพนี้ที่คอยปกปักรักษากายสังขารขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกดวงจิตหนึ่งแห่งข้าพเจ้าขอดวงชะตาของข้าพเจ้าในเดือนมิถุนายนนี้จงเปิด อะไรที่ไม่ดี นะสัพพทุกข์สัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย เสนียดจันไรอัปปีทั้งหลายจงมาลายหายสิ้นไปบัดนี้ขอให้ดวงข้าพเจ้าจงสว่างไสวจงมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงในเดือนมิถุนายนนี้และตลอดต่อไปจนสิ้นปี 2567 และตลอดชีวิตของข้าพเจ้า ฟังไม่ทันก็ไปฟังย้อนเอาอธิษฐานเอาดีๆพูดมากพูดน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเร็วๆให้ฟังนะครับ เอาละครับชาวตุล ตั้งแต่พูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนเนี้ยนะไปฟังย้อนเอาอีกทีหนึ่งแต่สิ่งสำคัญที่ไม่ฟังไม่ได้คือวินาทีนี้นาทีนี้สิ่งที่จะตักเตือนกันคือดาวเสาร์กำลังจะโคจรวิปริตเดินถอยหลัง120กว่าวัน4เดือนตั้งแต่1กรกฎาคมและดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุตอนนี้โคจรเข้าสู่เรือนปุตตะพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดิน แปลว่าญาติมิตรพี่น้องแปลว่าครอบครัวแปลว่าคนรักด้วย นะครับแปลว่าญาติผู้ใหญ่ด้วยเข้าเรือนปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกหลานแปลว่าสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตและการเริ่มต้นใหม่และการหลุดพ้นจากปัญหาทั้งมวลนี่คือปุตตะไอเดียความคิดสร้างสรรค์หัวสมองคือปุตตะ เหล่านี้จะมีปัญหา เหล่านี้จะติดขัดได้ถ้าท่านไม่ฟังเคล็ดลับในการทำบุญ ไม่ฟังจังหวะจากโคน ที่ดวงดาวกำลังจะโคจรวิปริตนี้นะครับไปย้อนฟังคลิปดาวพระเสาร์โคจรถอยหลังและตั้งใจฟังจากนาทีนี้จะเป็นเคล็ดลับในการทำบุญปรับดวงชะตา ที่ดาวเสาร์โคจรวิปริตเดินถอยหลังรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ พูดถึงหนึ่งในดาวที่สำคัญที่สุดใน3ดาวครับคือดวงดาวที่ชื่อว่าพระเสาร์เทวาในทางโหราศาสตร์ครับดาวดวงนี้หมายถึงในการที่ความหมายเนี่ยนะครับหมายถึงเรื่องของความมั่นคงดาวเสาร์หมายถึงความหนักแน่นความยั่งยืนความมั่นคงความแข็งแกร่งดาวเสาร์หมายถึงความยิ่งใหญ่นะครับดาวเสาร์หมายถึง ความสำเร็จในระยะยาว ดาวเสาร์หมายถึงหลักฐานความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงในชีวิต ในด้านต่างๆของคนทั้ง12ลัคนาราศี ว่าไปแต่ละลัคนาราศีว่าดาวเสาร์ของราศีแต่ละราศีนั้นเป็นความหมายเรื่องอะไรวันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปถึงวันที่3พฤศจิกายน1กรกฎาคม67ถึง3พฤศจิกายน67เป็นเวลาเนี่ย125วันครับ125วันที่ดาวเสาร์จะโคจรวิกลจริตวิปริตทางโหราศาสตร์ปกติดวงดาวทุกดวงนะครับไล่ตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ซึ่งเป็นดวงดาวที่มีธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟจะเดินทวนเข็มนาฬิการอบดวงอาทิตย์รอบจักรวาลนะครับยกเว้นพระราหูพระเกศถือว่าเป็นจุดตัดระหว่างโลกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่จะเดินตามเข็มนาฬิกาจุดตัดนี้เราก็เรียกว่าบางคนก็ไปเรียกติดปากว่าดาวราหูดาวเกตแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ดาวนะครับทีนี้ดาวที่บอกว่าเป็นชื่อดาวเสาร์เนี่ยหรือดาวทุกดวงจะต้องโคจรทวนเข็มนาฬิกาไปแบบช้าๆเดินไปแบบช้าๆสมมตินี่เป็นพระอาทิตย์นะครับเขาจะเดินทวนเข็มนาฬิกาเป็นเส้นวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ปัญหาคืออย่างนี้ครับคือดาวเสาร์กำลังจะเดินโคจรวิกลจริตวิปริตการโคจรวิปริตวิกลจริตของดวงดาวนั้นมีอยู่3ประเภททางโหราศาสตร์1คือการเดินแบบเสิร์ชองศาคือการเดินหน้าเร็วกว่าปกติเกิดจากดวงดาวเส้นการโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ครับทำให้ดวงดาวเดินเร็วกว่าปกติ2คือดาวมนองศาดาวมนองศานี่คือการที่ดวงดาวหยุดนิ่งวิกลจริตแทนที่จะเดินหน้าหยุดนิ่งเกิดจากการที่ดวงดาวดวงนั้นถอยห่างออกจากดวงอาทิตย์ผิดปกติมาระดับหนึ่งและสุดท้ายที่เรากำลังจะพูดวันนี้คือดาวพักองศาหรือดาวเดินถอยหลังเกิดจากดวงดาวอยู่ห่างจากเส้นวงโคจรอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ผิดปกติในช่วงที่ดวงดาวเดินโคจรในเส้นโคจรของระบบสุริยะจักรวาลในช่วงนั้นครับซึ่งดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวใหญ่เป็นหนึ่งในดาวที่สำคัญที่สุดเป็นมหาอำนาจเป็นมหาเทพหนึ่งในมหาเทพหนึ่งในตรีเทพคือพฤหัสเสาร์ราหูนี่จะเดินถอยหลังครับราหูนี่ไม่มีทางเดินถอยหลังเพราะเป็นจุดตัดระหว่างโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็จะมีพฤหัสกับเสาร์ที่จะเดินถอยหลังดาวเสาร์เนี่ย1กรกฎาคมถึง3พฤศจิกายน125วันก็เท่ากับว่า4เดือนกว่าๆเกิน1ไตรมาสอีกมันมีผลต่อชาวมนุษยชาติทั้ง12ลัคนาราศีแตกต่างกันออกไปทั้งเรื่องร้ายเรื่องดีเรื่องที่ควรรู้เรื่องที่ท่านต้องมีรู้จังหวะจากโคนนะครับรู้จังหวะจากโคนของตัวเองว่า125วันนี้1กรกฎาคมถึง3พฤศจิกายนนี้ท่านควรจะต้องทำตัวอย่างไรและเรื่องราวอะไรที่ท่านควรจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษควรจะตั้งรับอย่างไรควรจะลุกอย่างไรในทั้ง12ลัคนาราศีนะครับจะทำบุญเสริมดวงอย่างไร อันดับแรกเลยดาวเสาร์เดินถอยหลังเริ่ม1กรกฎาคมเพราะนั้นเลิกในการทำบุญเสริมดวงแก้ดวงก็ต้องเป็น1กรกฎาคมเพราะนั้นวันที่1กรกฎาคมชาวพิจิกไปทำ5อย่างนี้ครับข้อที่1ถวายพระพุทธรูปปางนาคปกดาวเสาร์คือพระพุทธรูปปางนาคปกหน้าตักใหญ่หน่อย9นิ้วขึ้นไปจะสร้างจะถวายก็ได้1รูปหรือ10รูปก็ได้ถวายพระสงฆ์พระอริยเจ้าก็ได้10รูปด้วยพระพุทธรูปปางนาคปกหรือจะถวาย1รูปก็ได้อนุโลมเพราะราคาสูงถูกไหมครับข้อ2ถวายผ้าไตรจีวรให้พระสงฆ์อันนี้ต้อง10รูป10องค์ด้วยผ้าไตรจีวร10ผืนนะครับข้อ3ทำบุญถวายสังฆทาน10ชุดให้แก่พระสงฆ์10องค์เห็นไหมครับถวายพระพุทธรูปเป็นพระพุทธบูชาต่ออายุพระพุทธศาสนาถวายพระไตรจีวรเป็นพระธรรมบูชาถวายสังฆทานเป็นพระสังฆบูชาครบบูชาทั้ง3แล้วนะครับและเรานิมนต์พระสงฆ์มาแล้ว10รูปถูกไหมครับก็ให้ท่านเจริญพุทธมนต์บทธรรมจักรบทขันธปริตและบทรัตนสูตร3บทเลยก็ได้นะครับเพื่อทำน้ำพระพุทธมนต์พรมปัดเป่าสิ่งอัปมงคลเสริมสิ่งที่มันดีๆความเจริญรุ่งเรืองให้กับทุกท่านนั่นเองนะครับนี่คือ3อย่างแรกอย่างที่4ไปปล่อยปลา110ตัวทำไมต้องลงท้ายด้วย10อาจารย์ซัน10คือกำลังพระเสาร์ไงนะครับ10คือกำลังพระเสาร์ปล่อยปลา10กิโลปล่อยปลา110ตัวต้องเป็นปลาหน้าเขียงปลาในตลาดที่เขากำลังจะถูกปิดชีวิตนะปล่อยลงแม่น้ำอย่าปล่อยลงบ่อคาถาปล่อยปลามาขอได้ทีนี้ข้อสุดท้ายพระเสาร์นี่ต้องสร้างถาวรวัตถุให้กับพระพุทธศาสนาสร้างโบสถ์สร้างพระอุโบสถถวายที่ดินให้วัดให้สถานปฏิบัติธรรมดีมากโดยเฉพาะสร้างพระอุโบสถวัดถ้ำบาดาลโบสถ์หลังแรกและจำเป็นต้องใช้นะติดต่อขอเลขที่บัญชีวัดได้ถามได้นะ5อย่างนี้ต้องทำในวันที่1กรกฎาคมและให้พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์บท3บทนั้นปะพรมน้ำมนต์ให้ท่านนะครับแต่ถ้ามันดูเยอะดูยากดูใช้เงินเยอะมากถูกไหมครับมาร่วมกันครับ1กรกฎาคมผมจัดทำบุญใหญ่และจริงๆแล้วไอ้5อย่างนี้อยู่ในส่วนย่อยของพิธีใหญ่ของผมนะครับเพราะวันที่1กรกฎาคมเนี่ยจัดพิธีในการบวงสรวงเทพเสาร์นะครับเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องเทพเสาร์มีการโยงสายสิญจน์108มีการถวายบายศรีมีการผูกยันกอเพชรยันเทพเสาร์มีการจุดเทียนอักขระเทพเสาร์เพื่อเปิดดวงชะตาและทำบุญ5อย่างนี้และนิมนต์พระสงฆ์ผมจะนำทุกคนทำพิธีทำบุญกันเองนะหรือท่านจะไปทำเองก็ได้ไม่บังคับนะครับแต่ถ้าจะทำก็รีบติดต่อรีบจองที่นั่งเข้ามานะครับเพราะว่าในเจดีย์เนี่ยนั่งได้แค่เพียง200ท่านที่เจดีย์เนี่ยจะเป็นแอร์และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุศักดิ์สิทธิ์มากใครที่มาทีหลังเสริมเนี่ยก็ต้องลงไปที่เต็นท์ละเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้อยู่ใน200ท่านนะครับหรือจะฝากดวงเดินทางมาด้วยตัวเองไม่ได้ก็ได้นะครับ